ตอนนี้เราจะให้สาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่ตัดสินใจเป็นครั้งที่2เพื่อนที่มาด้วยถอยหลังนะครับลูกหมีเอมิลี่ชามุกโอปอฟาและตองครับ นี่คือการตัดสินใจรอบ2นะครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู ตอนนี้ดับไป15คน เหลือลูกหมี1คนที่ยังไม่ดับไฟ นั่นแปลว่าเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ และเดี๋ยวมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งทีนี้เราต้องมาดูกันหน่อยฮะว่า คนที่ตัดสินใจดับไฟเพิ่มเติมชามุกอะไรทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่ว่ะ
อันดับแรกเลยหนูเป็นคนพูดมากและพูดไปเรื่อยและไม่มีสาระอะไรเลยค่ะ ต้องพูดเลยหนูเป็นคนพูดไปเรื่อยคนไทยพูดไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วคือ หนูรู้สึกว่ากิจกรรมเขาเยอะมากเลยอะคุณคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือคุณเก่งมากเลยอะคุณทั้งเรียนต่อแล้วคุณทั้งแบบมี เกมใช่ไหมคะแล้วไหนจะเป็น VJ อีกไหนจะแบบทำช่วยพ่อแม่ทำร้านทองอีกอะไรเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีเวลาให้หนูจะแทรกเข้าไปเลยแล้วถึงเวลาที่มีให้กัน ก็พูดน้อยอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีแบบ
เอาเป็นว่าเราเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยคนหนึ่ง
ใช่มันจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงเอ่ยอะไรเงี้ย
โอเคอ่ะเข้าใจโอปอคุณดับไฟ
ถามจริงๆเขาดีนะเขามีความดีของเขาอยู่แต่หนูรู้สึกหนูเป็นคนแบบพูดเยอะมากพูดแบบพูดไปเรื่อยตอนแรกถ้าเขายังแบบว่าเอาพูดได้ครับอะไรเงี้ยหนูอาจจะยังแบบเปิดไฟอยู่
ถ้ามีประโยชน์ก็พูดเถอะครับ
คงจะเงียบ1 เดือน
ใช่ ดูเพื่อนหนูนะคะว่ามีสาระขนาดไหนแล้วเพื่อนมันจะเหลือหรอ
เขาเดินแรกโอปอลนั่งน้ำลายบูดเลยล่ะ
ไม่ได้พูดเพราะว่าคิดในหัวแล้วไม่มีสาระควรค่าแก่การเอื้อนเอ่ยออกมาเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปพูดกันหลังไมค์เนาะเดี๋ยวสอน
ฟ้า สาวโสดคนใหม่ของผมคุณดับไฟไปเลยอะฮะ
ตอนแรกจะเปิดว่าเพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะบุคลิกคล้ายๆเราที่แบบว่าภายนอกดูแบบ
เข้าถึงยาก
เข้าถึงยากหน้าตึงหน้ามึนไม่ค่อยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาแบบ อยากได้คนพูดน้อยแต่เราเป็นคนแบบทำงานเยอะบางทีเราก็อยากบ่นแล้วเขาต้องการคนพูดที่มีประโยชน์อีก
ถูก
เราก็เลยดูไม่มีประโยชน์ไปเลย
คือพี่เราชอบบ่นไปเรื่อย
เวลาคบใครมีคนคุยแล้วก็อยากจะระบายแบ่งปันทุกสุข
ค่ะ
ตองคุณดับไฟเหมือนกันน่ะ
หนูคือเหมือนเป็น extrovert อะพูดไปเรื่อยเหมือนกันไม่มีสาระเป็นคน alert แต่เขาเหมือนแบบเป็น introvert อะ เข้าถึงยากด้วย นั่นแหละค่ะน่าจะไปไม่ได้ขี้บ่นด้วยหนูอะ
คือเรียกว่ามีทุกอย่างในแบบที่เขาไม่ชอบเลยว่า
ใช่มีทุกอย่างเลยค่ะ
ทีนี้เราจะไปที่โพเดียมหน้ากันบ้างครับเอมิลี่ คุณดับไฟอะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าโดยรวมเขาอะดีหมดทุกอย่างธุรกิจที่บ้านตัวเขาอะไรเขาลงตัวแต่ติดที่นิสัยหนูเป็นคนที่นิสัยขี้วีนมากแล้วก็ขี้หงุดหงิดที่สุด เหมือนกับว่าพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์อย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ใส่ กลัวเขาจะรับไม่ได้ในส่วนของตรงนี้ใช่เจอกับเพื่อนเพื่อนแบบวางกระเป๋าเสียแล้วเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยวางดีๆไม่เป็นเหรออะไรเงี้ยก็แบบปึ้งไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยเราแบบ
ขี้บ่น
ปึ้งใช่ขี้บ่นขี้หงุดหงิดขี้วีนอะไรเงี้ยใช่
นี้ต้องขอบคุณแทนหนุ่มโสดเลยที่คุณดับไฟนะฮะถ้าอย่างนั้น
ใช่มันเป็นที่นิสัยตัวเราด้วยใช่
โอเค เอาล่ะตอนนี้หนึ่งคน ที่ยังเปิดไฟก็คือลูกหมีนะครับลองดูสักนิดหนึ่งก่อนเกมยังไม่จบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำความรู้จักผู้ชายคนนี้อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบ อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่อยากปิดไฟเขา
คือจริงๆที่ฟังมาคือหมีก็ไม่ได้เข้าสเปคเขาเลยนะแต่คือรู้สึกว่าเรามีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันอย่างเรื่องเกมอะค่ะคือหมีเป็นคนที่ดูแข่งเกมสุดแบบบินไปดูต่างประเทศอะบินไปดูแข่งแต่ว่าที่บินไปดูจะเป็น RoV แต่ว่าถ้าเกิดในส่วนของ PUBG อย่างเงี้ย PUBG Mobile ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะคือหมีก็รู้จักก็ดูแข่งแล้วก็รู้จักกับพวกน้องๆนักแข่งหลายๆคนเพราะว่าคือหมีตามทีมแข่งอยู่แล้วแล้วก็ ชอบดูแข่งอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนติดเกมแล้วจริงๆหมีก็ทำ stream แต่ว่าทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่าปกติจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแข่งเกมอะไรเงี้ยมากกว่า แล้วก็จริงๆหมีแบบอยู่ในวงการของสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยคือรู้จักหลายๆคนอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกเขาเรียนนิติใช่ไหมจริงๆอ่ะคือหมีเรียนปริญญาตรี2ใบอีกใบหนึ่งคือนิติศาสตร์แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ยังเหมือนกันแต่ว่า น่าจะติดเรื่องที่หมีเป็นคนพูดมากแต่คือมันก็ไม่ได้ไร้สาระนะหรือเปล่า
มันก็มีสาระของมันอยู่บ้าง
ต้องหาแก่นให้เจอ อะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะก็เลย ถ้าเกิดได้รู้จักเขามากกว่านี้อีกสักหนึ่งวิทยาน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
เอาละ
คล้ายกันด้วยนะคล้ายกันด้วย
หน้าคล้ายกันด้วยนะหน้าคล้ายกันด้วย หน้าคล้ายกัน
เสริญกันใหญ่ เอาละเรา จะมีโอกาสรู้จักกับหนุ่มโสดคนนี้มากขึ้น แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ คงต้องบอกลูกหมีคนเดียวว่าอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณครับไปครับ